BMW S พัน อาร์ อาร์ ชื่อนี้มีดีแค่ไหน การขับขี่ทั่วไประดับพรีเมียมอยู่แล้วครับ แต่จะรู้ไหมว่าถ้าได้ขี่ในสนามเนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มความสนุกให้กับเรามากขึ้นไปอีก กับเครื่องยนต์พิกัด สองร้อยสิบ แรงม้า บอกได้คำเดียวว่า เพียงแค่เป็นเจ้าของรถ คุณก็จะได้ลงไปสัมผัสกับพื้น track ระดับโลก ในสนามแข่งช้าง International Circuit สนามแข่งแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เคยใช้ทำการแข่งขันในรายการระดับโลก อย่าง MotoGP และ World Superbike ทาง BMW Motorrad มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอยู่เรื่อยๆครับ พร้อมทั้งยังมีpartner ต่างๆ มากมาย ไม่ใช่เพียงแค่ลงไปขับขี่อย่างเดียว แต่ยังได้รับการดูแลแบบ Exclusive ตั้งแต่ลมยางไปยันการ setting รถ เพื่อให้เหมาะกับการขับขี่ในสนามแข่ง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคุณไม่มีทักษะหรือไม่เคยขับขี่ในสนามเลย ทาง BMW Motorrad ยังมีครูฝึกและนักแข่งจริงๆ คอยช่วยแนะนำเสริมทักษะแบบใกล้ชิดให้ด้วยครับ ทั้งสนุก ปลอดภัย แล้วได้เค้นประสิทธิภาพของช่วงล่าง เครื่องยนต์ และเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆของตัวรถกับตัวเรา เพื่อเอาไปปรับใช้ในการขับขี่ในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ การขับขี่ในสนามจะทำให้เราได้รับทั้งทักษะการเข้าโค้ง และฝึกสมาธิ การอ่านลาย การเบรก ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยตัวเอง เห็นหรือยังล่ะว่าการเป็นเจ้าของรถ BMW แล้วจะได้อะไรบ้าง กิจกรรมแน่นๆรอคุณมาร่วมสนุกอยู่นะครับ รีบจัดสักคันแล้วลงไปหวดในสนามด้วยกันเถอะครับ รับประกันความสนุกสุดพิเศษ ที่คุณจะไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อนแน่นอน